ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมา vlog สั้นๆให้ดู เราจะไปไหนกันนะคะ วันนี้นะคะ เราจะไป
ฉีดยา
ฉีดวัคซีนนั่นเองค่ะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะที่เซี่ยงไฮ้อ่ะ หรือประเทศจีน เมืองไหนก็ตามอ่ะ โควิดเขาระบาดเยอะมากๆเลยเนาะ แล้วเราก็ไม่ได้ฉีด booster วัคซีนนานแล้ว เราฉีดสองเข็มอะซีโนแวคใช่ปะ ปีที่แล้ว ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งปีนี้ปลายปี สองพันยี่สิบสอง แล้ว เรายังไม่ได้ฉีดเลย ก็เลยคิดว่า เออ ไหนๆมันก็ เริ่มระบาดแล้วเนาะ ก็มาฉีดเพื่อป้องกันความรุนแรงของมันซะหน่อยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าการฉีดวัคซีนที่ประเทศจีนสำหรับคนต่างชาติอย่างเราเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ สถานที่ฉีดวัคซีนมันก็อยู่ในซอย เล็กๆบ้านๆแบบนี้นะคะทุกคน
จริงๆมันมีหลายที่แต่อันนี้มันที่ใกล้ออฟฟิศไง
อ่า อันนี้ก็คือจุดที่ใกล้ออฟฟิศที่สุดนะคะ เราก็เลยจองมาฉีดที่นี่เนาะ ขั้นตอนการมาฉีดวัคซีนของที่ประเทศจีนนะคะ ก็คือต้องลงทะเบียนมาก่อน เลือกสถานที่เลือกวันใดๆมาให้พร้อม แล้วก็พอมาถึง ก็ไม่รู้ทำไงเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันนะคะ อันนี้คิดว่าเป็นจุดฉีดวัคซีนนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะมีคนเดินไป ต่อคิวเรื่อยๆ แล้วก็ ตรงนั้นก็จะเป็นคนที่ไม่สบาย เออขนลุกอยู่เด้อ
ก็จะมีชื่อมีพาสปอร์ตมีสถานที่ ก็ต้องไปดูแปลนนี้
ไปด้านใน อันนี้เข้ามาแล้วข้างในนะคะ ลึกลับอยู่นะ
นี่เหรอ
น่าจะตรงนี้ ใช่ ใช่ไหม
เขาเขียนว่าอะไร
ไม่รู้อ่ะ
อ๋อนี้เหรอ เนี่ยเนี่ยใช่ปะ
ใช่นี่หรือเปล่านะ อ๋อ น่าจะใช่ เทควัคซีนไว้ โอเค
อ๋อโอเค
thank you
thank you นี่แหละ
เรามาถึงแล้วนะคะ ก็ต้องต่อแถว เพราะว่าเมื่อกี้มีคนต่างชาติก็แอบถามเขาดู ก็น่าจะเป็นตรงนี้แหละเนาะ
อืม นี่อันนี้ก็อันที่บุ๊กไว้เหมือนกัน
เออ
แล้วก็ยื่นนี้ให้เขาดูก็น่าจะได้ต่อคิวสี่ตอนนี้ก็เข้าคิวรออยู่
เดี๋ยว แล้วก็มาเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ ว่าเราจะได้ฉีดวัคซีนอะไร เพราะว่าเขาบอกว่ามีวัคซีนตัวใหม่มาแล้ว แต่มันยังไม่รองรับ เราก็เลยคิดกันว่า
ยังไม่รองรับที่แบบทั่วโลกอะ
น่าจะฉีดวัคซีนตัวเก่าไปก่อน ซึ่งเราเคยฉีดซีโนแวคมาสองเข็มนะคะ น่าจะได้ฉีดซีโนแวค ต่อแล้วมั้ง
เอาที่มัน
เขารองรับดีกว่า จะได้แบบไปไหนมาไหนได้สะดวก
เออให้มันรองรับดีกว่า ใช่ใช่
น่าจะต้องลงทะเบียนก่อนนะคะ แล้วก็โชว์โค้ดต่างๆให้เจ้าหน้าที่ ก็ไปนั่งรอตรงนี้
ก็ให้มันรอใช่ไหม
เรานั่งรอตรงนี้ก็ได้ แล้วก็น่าจะต้องรอเขาเรียกชื่อนะคะ
ขยับไปดิจะไม่มีใครไป เขาจะเรียกชื่อ นี่ก็ใส่เสื้อมาซะหนาเลยนะเรา แขนยาวด้วยถอดไงวะ
อืม ใกล้ถึงคิวแล้วนะคะ เราเป็นคิวต่อไป ตื่นเต้นอยู่นะ หลังจากไม่ได้ฉีดวัคซีนมาประมาณปีหนึ่ง
ปีกว่าแล้วมั้ง จริงๆเราลืมบอกว่าเราเสียด้วยใช่ป่ะ
ใช่ เราเสียค่าบริการเดี๋ยวมาดูกันว่าตอนจบมันจะเท่าไหร่ เพราะว่าเราเป็นคนต่างชาติเนาะ
อืม ถึงแล้ว
เรามาจ่ายตังค์นะคะ
第二针间隔二十一天以上，
เรามาฉีดกันนะคะ
好吧，到时候还在健康云上预约。来，你这边来签名啊。
It's okay.
โอเค เชีย
Uh, you will stay here for thirty minutes. And this is don't, don't, don't.
โอเค
Oh, it's okay.
Thank you เชียอันนี้เราฉีดวัคซีนเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมานั่งรอ สิบห้า นาทีเนาะว่า มันถ้ามันไม่มีอะไรก็คือกลับบ้านได้เนาะ สิ่งที่เราฉีดไปอะก็คือวัคซีนซีโนแวค เพราะว่าเราฉีดจากที่ไทยมาซีโนแวคเขาก็เลยแบบว่าโอเคฉีดวัคซีนซีโนแวคต่อไปเข็มที่สามน่าจะดีกว่า
อืม
แล้วก็วัคซีนซีโนแวคภาษาจีนเขาเรียกว่าเคอร์ซิงนะคะ
ได้บัตรโรงพยาบาลมาหนึ่ง
ก็ได้บัตรโรงพยาบาลมาหนึ่งนะคะ แล้วก็ เราพอเพราะว่าเราเป็นชาวต่างชาติใช่ไหม เราไม่มีแบบประกงประกันอะไร เขาก็เลยให้เราอะถ้าจะฉีดวัคซีนอะต้องจ่ายตังค์หนึ่งร้อย
อืม
อาร์ เอ็ม บี ก็ประมาณห้าร้อย ห้าร้อยบาทไทยเนาะ
ห้าพันบาท
ก็โอเค อืม
ไม่แน่ใจว่าไปเบิกออฟฟิศได้หรือเปล่า
ไม่น่าได้นะ <laughs> ก็เดี๋ยวเรานั่งรอแล้วก็กลับไป ดูอะไร
คล้ายๆคล้ายๆเมืองไทยแหละก็นั่งรอดูอาการ สิบห้านาที
สิบห้านาที
ถ้าไม่มีอะไรก็กลับบ้านได้
โอเค ไป เราต้องรักษาชีวิตตัวเองให้รอดจากช่วงนี้ไปนะคะ เพราะว่าคนที่เซี่ยงไฮ้อะทุกคนติดโควิดกันเยอะมากๆเลยนะ คนรอบตัวหรือว่าดูจากคนในออฟฟิศเนาะ
อืม
หายไปกันแบบ
เยอะห้าสิบห้าสิบเลยครึ่งครึ่ง
ประมาณ ห้า เออ ครึ่งครึ่งแล้วก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ ก็แบบหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอะ
อืม
อันนี้ก็คือคนไม่สบายนะคะ
ตอนนี้
เขาเขียนเนี่ย ฟาเลอร์ก็คืออะไรตัวร้อน
อ๋อ Stand for
ร้อนๆอะไรอย่างงี้
Fever Alertness Clinic อะไรไม่รู้อะ มันคือภาษาอังกฤษ
ตอนนี้คนติดโควิดเยอะสุดๆไปเลย
อืม
อ่ะทุกคนเราฉีดเสร็จแล้วนะคะ ก็ไม่มีอาการอะไรเนาะตอนนี้มีแค่ปวดปวดตึงๆที่แขนนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ที่ทุกคนถามมาหรือหลายๆคนถามมาว่าที่ประเทศจีนฉีดวัคซีนอะไร อันนี้เรามาฉีดให้ดูแล้วนะคะ ก็เราก็ฉีดซิโนแวคมาก็ต้องฉีดซิโนแวคต่อไปนะจ๊ะ
อืม
หรือถ้าใครฉีดอะไรนะซิโนฟาร์มมาก็
อาจจะได้ซิโนฟาร์ม
ฉีดซิโนฟาร์มต่อไปนะคะ แล้วก็จริงๆมันมีวัคซีนตัวใหม่ที่ยังไม่รองรับเนาะ
น่าจะผลิตในจีนเองแหละ กำลังศึกษากันอยู่
นั่นแหละ
มีตัวหนึ่ง
ก็
แต่เขาน่าจะยังไม่อะไร เขาเรียกอะไร ดับเบิลยู เอช โอ ยังไม่ยอมรับ
เออ
ทั่วโลกก็เลยไม่อยากฉีดอันนั้น
โอเค ตามนี้นะคะทุกคน แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย 再见ค่ะ
ตอนนี้นะคะที่เซี่ยงไฮ้โควิดก็ระบาดเยอะขึ้นมากๆเลยนะทุกคนเพื่อนที่ออฟฟิศเราเนี่ยหายไปกันแบบหมดเลยอะไม่ว่าจะเป็นเขาตัวเขาติดเองหรือว่าครอบครัวติดนะคะก็ต้องกักตัวที่บ้านใช่ไหมแล้วก็มีคนมาทำงานประมาณสามคนนะคะวันนี้จากแบบเกือบยี่สิบคนอะไรอย่างงี้น่ากลัวอยู่นะเอาดีๆโควิดที่นี่นะคะเพราะว่าเนื่องจากประเทศจีนเนี่ยเขาปล่อยปล่อยไหลอะไม่ต้องตรวจไม่ต้องตรวจโควิดก่อนไม่ต้องมีผลตรวจไม่ต้องสแกนโค้ดใดๆนะคะประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ได้คนตอนนี้ก็ติดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะที่เซี่ยงไฮ้ใช่ไหม ก็เราก็ไม่รู้นะคะว่าตัวเราหรือพี่นัทเนี่ยจะติดเมื่อไหร่ก็ต้องดูแลรักษาตัวเองดีๆนะคะเพราะว่าช่วงเนี้ยมันแบบซื้อยายากด้วยแล้วเรายิ่งเป็นคนต่างชาติอะมันก็เลยแบบยิ่งยากไปหมดนะคะตอนนี้ก็พยายามรักษาตัวเองให้ไม่เป็นหวัดเนาะ <laughs> แต่ก็ไม่รู้ว่าเราจะตุยกันเมื่อไหร่นะคะทุกคน แต่เราคิดว่าที่ประเทศจีนเขาปล่อยไหลแบบเนี้ยเพราะว่าเขาน่าจะมีแพลนที่จะเปิดประเทศเนาะไม่งั้นเขาถึงแบบไม่น่าปลดล็อกมาตรการต่างๆใดๆนะคะทุกคนก็หวังว่ามันจะมีข่าวดีเร็วๆนี้นะคะสามารถเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศจีนได้หรือว่าเดินทางได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็ปีหน้าเนี่ยเหมือนถ้าพวกที่มีวีซ่าทำงงทำงานหรือเป็นคนจีนเองไปต่างประเทศแล้วอะมันกลับมาแบบไม่ต้องไปกักตัวที่แบบ state quarantine แล้วเนาะแค่กักตัวที่บ้านเท่านั้นเองนะคะก็คิดว่าทุกอย่างมันน่าจะดีขึ้นเร็วๆนี้นะคะทุกคน น่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้นะคะ